30ไม้แรกยังไงคนดู เล่นให้รู้จักครับ เล่นให้รู้จักไปดี โอ้โหคูณหนักจัดเต็ม เท่าไหร่โอ้โหไม้แรก 2,838 บาทคนดูเอาเรื่องจัด มาดิ โอ้ยครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมมูนี่สนั่นจอเช่นเคยนะคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม Anubis ของค่าย PG นะครับคนดูทุนวันนี้ผมพกมาเยอะหน่อยครับ350 บาทนะคนดู ผมจะเริ่มปั่น bet หนักๆให้คนดูเลยแล้วกันนะครับ เอาไปเลยครับ bet 30ไม้แรกยังไงคนดู เล่นให้รู้จักครับ เล่นให้รู้จักไปดี โอ้โหคูณหนักจัดเต็ม เท่าไหร่โอ้โหไม้แรก 2,838 บาทคนดูเอาเรื่องจัด มาดิ โอ้โหขนาดไม้แรกยังเอาขนาดนี้คนดูเข้าไหม scatter เข้าดิ สวยงามตามท้องเรื่องคนดู3ไม้แรกมาเลยครับฟู่ มันต้องงี้ดิวะ ขอคูณหนักๆลงเถอะ15หมุนนี่ยังไง ทุน350 บาทนะคนดูคงกลัวหมดเอามาเยอะหน่อย แต่วันนี้ มันมาแล้วครับ ไม้แรก2ไม้แรกมาเลยโอ้โหดอกนี้คูณ25ไม่ไหลนะครับคนดู ถ้าไหลนี่เป็นอันที่น่าพอใจเลยนะครับ10มาแล้วครับ โอ้โหได้แค่เนี้ย ขอหนักๆหน่อยดีวะ โอ้โหไม่แจกเลยคูณเต็มหน้าแต่ไม่แจกนะครับคนดู โอ้เกินอย่างนี้เกินเลย โอ้โห5หมุนสุดท้ายนะคนดู ยังไง โอ้โห ดูรู้ชะตากรรมเลยคนดูช็อตนี้ ผมนี่รู้ชะตากรรมเลย ไม่ต้องให้เข้าหรอกฟรีอะเล่นข้างนอกก็ได้หนู โอ้โห เศร้าใจจัดเลยคนดู โอ้โหอย่าบอกนะมาไม้สุดท้ายโอ้โห แต่ไม่มีคุณนะครับ ถ้ามีคุณน่าเล่นอยู่คนดู ไม่ดี เนี่ยข้างนอกไหลโคตรดีไม่แล้วคนดู ไม่ดี สวย ไม่ดี โอ้โห309 บาทคูณ20เท่าไหร่คนดูไม้นี้ อุ้ย 6,180 บาทเลยนะคนดู เอาเรื่องจัดคนดู โอ้โห 9,000 ไปแล้วครับ 9,000 ไปแล้วนะคนดูโอ้โหเต็มหน้าช็อตนี้700ไหลต่อดิคูณ5ก็ได้วะ สวยงามตามท้องเรื่องคนดูเท่าไหร่ 3,960 บาทเลยคนดู เอาเรื่องจัด ก็บอกเลยครับผมไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้ ไม่ได้มาเล่นๆนะคนดูผมบอกเลยวันนี้มาเอา ของจริง ลงดิ1 2 3ไม่ลงโอ้โหเกินไปคนดูเกินไปอย่างนี้เกินไปเลย มาดิข้างนอกไหลรัวๆไปดิ ไหลนอกคูณ20สวยงามคูณ20 524 บาท หูย 3,112 บาทเลยคนดูช็อตนี้เอาเรื่อง แบบนี้ได้ถอนครับคนดูแบบนี้ได้ถอนเลย แบบนี้ได้ถอนดิรออะไรอ่ะคนดู โอ้โหเข้าด้วย จังหวะนี้นะคนดู เข้าแบบงงๆครับแต่จะแจกเราหรือไม่นะคนดูมาดูกันเลยครับ แจกหน่อยเถอะโอ้โห เล่นไม่เอาอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห ผ่านไป5ไม้แล้วคนดูมาครับไม้ที่5โอ้โห ไม่มีคูณนะคนดู มีคูณเถอะมึงมีคูณเถอะ เจอเลยนั่นนี่ ยังไงไหลต่อดิคนดูช็อตนี้ โอ้โหลงไม้ช่องเดียวกันด้วยไอ้หนู ได้ไง690 บาทเอาเรื่อง8หมุนสุดท้ายนะคนดู ไหลต่อดิ โอ้โหไม่ไหลนะครับ แต่ก็ได้อยู่คนดู โอ้โห ยับเลยครับแบบนี้ยับเลย มาอีกดิ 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 มาอีก สวยงาม คูณมาอีก โอ้โห มาน้อยแต่มานะ คนดู ของแท้ 1,554 บาทครับคุณดูช็อตนี้เอาเรื่อง หูไม้นี้เอาเรื่องจัดๆเลยคุณดู2,464 บาท โอ้ยพอเลยคนดู 19,000 แล้วครับโอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุนก็อาจจะเยอะนิดนึงนะ350 บาทวันนี้มันดูส่วนที่ชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมมาคิดใน EP หน้ากันด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
Make 'em spicy, Papa.